Cardio ไง
มีแต่ perk ที่ up แล้วเพิ่ม stamina ไว้ขึ้นอ่ะ
เลิกไหน
พวกมึงซอมบี้ลุมแถวบ้านพี่อยู่พี่จะทำไงอ่ะ
เออหนีไปที่สักที่หนึ่ง
หนีไปไหนอ่ะ
ไหนก็ได้อะ
ไอพี่กูถึงแล้ว
บ้านหนู
แล้วกูจะหนียังไงอ่ะ
แต่ถ้าบ้านพังหนูกรีดจริงว่าเหล็ก200ก้อนอยู่ในเตา
จะพังแล้วพี่
ชิบหายแล้วพี่เตรียมตัวกิน
โอมพ่อแม่ช่วยลูกด้วย
โอ้มาแม่มาลียอสตรีเนื้อไข่ทั้งปวง
เฮ้ยยังจำได้อีกเหรอ่
แม
แม่ทรงเป็นห่วงเราพวกลูกที่อ่อนแอ
รอแน่
แม่มีศัตรูร้ายจู่โจมคอยรังแก
แอ สัตว์ลายจู่โจมคอยรังแก
ไม่ผันแปรโอ้มาแม่คอยช่วยเราอะ
แม่
อยู่เนี่ยไม่ไอเนี่ยไอพี่บ้านที่เรา
คริสเตียน
อยู่ประจำมาตอนเนี้ยแม่งจะอีแล้วแม่งจะพังแล้วเนี่ยแม่งทุบอย่างเดียวเลยมันไม่สนใจกูเลยมาทุบแต่บ้าน
เออ ก็ชิบหายไง
เฮ้ยพี่ไหนมาช่วยพี่เร็วพี่
แล้วใครมันเปิดประตูไว้อะมึงฉลาดจังวะ
เผากูอยู่ไหนวะ
ใครมันเปิดประตูบ้านไว้อะเออเผาอยู่
อยู่ไหนก็ไม่รู้แต่กูว่าโดดออกมาไอ้เหี้ยวิ่งออกมาจากบ้านเนี่ย
เขาอยู่ข้างหน้าใช่ปะพี่
ข้างหน้าข้างหน้า
สัตว์เอ้ยกูโดดลงมาทำไม
เฮ้ย ไม่เข้าไปแล้วแล้วมันก็เดิน
ไอพี่ไปลงมาช่วยกูได้ปะ
ไอ้เหี้ยเลยวะ
เดี๋ยวกูยิงช่วย
เอาเลยเลย
มึงกด E เสร็จมึงกด R ได้เลยนะ
กด E แล้วกูเอาเมาส์ไปกดไอ้ตรงก่อน
อ๋อกด R มันก็รู้หมดมึงนะ
พวกมึงใครก็ได้ทัสเกเต้
มึงเรียกอยู่
โอ้ยพี่บอส
กูไปกดชิปแท็บ
พี่บอสวิ่งมาหาผมนี่พี่บอสวิ่งมาหาผม
เฮ้ยกูออกมาจากบ้านแล้วล่ะกูเลียวซิกมา
พี่บอสวิ่งมาหาผม
พี่ ไอพี่ เต็มเลยอยู่
การพี่ขอดูแผนที่ก่อน
ตายตาย
ไอ้กันระวังนกบินไปจิกหัวกูเต็มเลยไอ้กัน
พวกมึงกูวิ่งมาแล้วพวกมึงกูวิ่งมาแล้วมึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกัน
หมาหมานกหมาก็นก
กัดกัดกัดช่วยพี่ด้วยกัดช่วยพี่ด้วย
ไหน
กัดยิงคุ้มกันพี่ด้วยพี่กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไปยิงคุ้มกันพี่ด้วย ได้เลยก
ตาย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 
็ ทัสเกเต
ตายเยอะตายเยอะ
อีหมาอีแมว
ตอนแรกกูหาที่แอบก่อน
พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ stamina จะหมดแล้ว stamina จะหมดแล้วหมดเลยยังว่าเหี้ย
ไอ้นรกเชื่ออะไรเจอสนับกู
ออกไปแล้วพี่บอสออกไปแล้ว
เจอสนับกูไอ้เหี้ย
stamina ให้หมดแล้ว stamina ให้หมดแล้ว
เฮ้ยบอกกินนะดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้กาตรงมึงเต็มเลยเหี้ย
ไป ชิบหายแล้วติดไฟตัวเองชิบหายแล้วติดไฟตัวเอง
เชี่ยคิดถูกป่าววิ่งหามึงไง เชี่ยไอ้กู ping เหรอกู ping
เออกูตายเพราะว่ากูติดไฟตัวเองตาย
เวนเนอโอ้ย เชี่ยเอ้ย น้ำ
ไอพี่กูโดดมากูกลัวอยู่
ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ยกระโดดมา เฮ้ยกระโดดไม่ได้แย่แล้ว
เวลาที่อยู่ใหม่แล้วพี่
ไอ้บ้านเป็นรูเหรอบ้านเราเป็นรูเหรอบ้านจริงเราอะ
เออสิบ้านมันซอมบี้มันเต็มเลย พี่บอสกระโดดเข้าไปช่วยมันเอ้าตายโอ้ยจีพี่บอสตาย
แล้วที่อยู่มาแล้ว
ไอ้สัส เห็นแม่งมีรั้วปลอดภัยบ้านเป็นรูอะไรวะ เฮ้ยอย่างเงี้ยต้องสร้างป้อมปราการรอบไอ้เฮียนี่ละ
แล้วที่อยู่มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน
มั้ง
กูทำเป็นทางขึ้นนะ บล็อกแบบปากครัวขึ้นมาไอ้เหี้ย
Spawn on my backpack เนี่ย spawn on my backpack มันก็ใกล้นะไม่จะใกล้เลย
ทำไมมึงจะมาหากู
กูเห็นมึงละ
อะไรวะกูตายไปแล้วกูเกิดมาโดนอะไรบาดมือไม่รู้
เห็นแล้วมึงอยู่ไหนวะ
มองเห็นกูจริงอะ
อ๋อเห็นแล้ว
โดนบาดมือตั้งชั่วโมงนึงไอ้นรก
ดูกันซอมบี้หมดเนี่ย
เห็นกูทั้งพวกมึงอะ
หลังกูไม่มีจะ ล่างกู
ไอ้เหี้ยตาดี มาดิมาดิ
ตีสองไม่หมดแต่วะ
หมดละ
ว่าอยู่ในบ้านหมดอะในบ้านสัก
เหี้ยกูเพิ่งเกิดกูเพิ่ง
ก่อน
ไอ้กัน
เกิด
นะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งอยู่ไหม วิ่งอยู่อะแล้วพื้นมันก็พังต่อหน้ากูเลยแต่กูวิ่งออกมา
ตายไปแล้ว
ดีวิ่งทัน
กูเพิ่งเกิดนะเนี่ย
อันนี้คือวุฒิอะไรมึงเนี่ย
พูดอะไรวะ
บ้านไปรู้เต็มเลยพี
ไอ้พวก่นั้นมันชิวจังวะเฮ้ยกลับมาช่วยกันหน่อย
รู้ว่าเรา
ชิวก็เฮียแล้วกลับไม่ได้หมด
ทำไมกูเกิดมาแล้วกูปวดหัววะ
เดี๋ยวเราจะไปกู้เลยพี่
เอาไว้ฉี่ไป
อ๋อถ้ามันลบ XP ไม่ได้มันจะให้
ช่วย
เอาไว้ฉี่ไป
debuff เรา ไอ้กัส
โอเค
คือถ้าไงถ้ามึงตายตอนมันลบ XP มึงไม่ได้แล้วมันจะให้ debuff มึงเว้ย โคตรเวรเลย ใส่กระสุนไม่เต็ม เหี้ยปืนกระสุนหมด
ตอนนี้กูตายเยอะจนไม่ให้ดีบัฟเลยแล้วทำไมถึงจะหายวะ
ก็ต้องทำเหี้ยอะไรให้มันแก้ทาง debuff อะ แต่ว่าทั้งพี่ยิงกันปืนพังเลย สัตว์สักวิ่งหากูตามปืนกูพังอีก
ตอนนี้บ้าน
มึงเป็นไร
เอาบ้านก่อน
มึงเป็นไร
เอาบ้านข้างในมีของอยู่
ก็ไม่น่าหมดไอ้เหี้ย
พี่บอสกระโดดขึ้นมาหาผมได้ปะ
ไม่ถึงไม่ถึง อยู่นิ่งอยู่นิ่งหัวหัวหัว
โอเคโอเค
อยู่นิ่งนิ่งนี่เหี้ยกูตามตั้งนาน เอาอีกแล้วเอาอีก ใกล้ๆอย่างเงี้ยยิงง่ายยิงง่าย เอ้ยเวยนะ กูตายแก
อุ้ยบอสตายไปหลายรอบแล้ว
ไอ้เชี่ยไอ้ก็ปืนพี่แม่งพังกระสุนก็ไม่มีให้ debuff วิ่งช้ากูอีก
เนี่ยกำลังเดินมา
นรก
เราเดินไหม
เกิดไหนวะเนี่ย
ไอพีมายังวะ ชื่นมายังวะ
รอบนี้กูติด debuff อะไรกัน
ฮะ
เอาไม่มี
ตูด อ้าวไม่รู้
นะที่มึงยืนอยู่ใกล้พังกันนะ ไอ้เหี้ยวิ่งไปสามทำแม่งอะวิ่งไปสามทำแม่งวะ แม่งไม่ร้อยกูไปเก็บ วงปืนอะไรเลยอะกูมาถึงปุ๊บแม่งวิ่งมาใส่เลย เชี่ย ดูหาอีก โอ้ยตายฐานเดียวแล้วกู
จักรยานไปหา เสียงปืนใครยิงอะไรนะ
มึงไอ้เชี่ยเอ้ย
ไหนมาช่วยแล้วพี่บอส
เลือดไหลกู ไม่ต้องละพี่เลือดไหลตาย
เกินเลย
เฮ้ย
โอ้ทั้งตายกันเต็มเลย มีหมาด้วยมีนกด้วย
กระเป๋าแล้วพี่ขอไล่เปิดสักหน่อยกันเพราะถ้าพี่เปิดมันมีโอกาสออกเป็นกระสุนที่พี่ใช้
เอ้าอะไรไม่ใช่ซอมบี้ที่มันไม่ได้กัดนี่หว่า ยิงซะหมดแม็กเลย เอ้าตายห่าแล้ว
เช้าสักทีนรก
จริงนะผม มีของดรอปด้วย
บัด
ฮะ
มันเคยเล่น Jailbreak สมัยก่อนไหม
เคย แล้วถ้าก่อนสุดๆแล้วไม่เคย
เดี๋ยวตอนนี้มันเอา ตอนนี้มันเอาสมัยก่อนมาให้เล่นเนี่ยวะแล้วก็ได้รถแลมโบแบบรุ่นก่อนฟรี
เอ้ย
สมัยก่อนอะโมเดลก่อนแรงด้วย สนใจปะ
ก็เอาจุดซีจุดซีซีมาผมเจอกระสุนจุดซี
เอา
แต่ไม่รู้ยังเอาได้วะแต่น่าจะได้อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูกลับไปเล่นกับพี่ไม่รู้จะได้ปะ
ถ้าเล่นได้ก็บอกพี่ด้วยพี่ได้ไปเล่น
แต่หนูทำไม่ค่อยเป็นไงว่าได้มันทำไง เพราะว่า YouTube ไม่มีแต่คนอังกฤษทำคนไทยไม่ทำสักที
ได้ยูทูบมันมีระบบ AI นี่นะพี่ AI ซับอ่ะ
ใช่ปะ
เออ มึงคลิปมันพูดปะหรือมันพิมพ์
มันพูดนะไหมแต่แบบ
โอเคมันมี AI ซับอยู่เดี๋ยวพี่สอน
อืม
เออพี่มาหาพี่มีหนังสือโต๊ะไอ้ในเบนซ์อยู่
เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้อะ โอเค
เพราะว่าคลิปต่างชาติเวลากูจะดูอะไรกูดูคลิปต่างชาติสอนกันอะเพราะคนไทยแม่งไม่มีอะไรเหี้ย
ไว้เข้าไอ้นี่ Seven Days to Die
เฮ้ย
อะไรวะ
กิน
พี่กินเข้าเซเว่นเดย์
<laughs> Thousand Seven Days Old เนี่ยเฮียเมื่อคืนนี้กูไม่ได้เวลมาอัพ
เข้าประตู
ability กูเลยตายอย่างเดียวกูตายกี่รอบวะ เฮียกูตายไปเก้าแล้ว
ไอ้เฮ้ยแม่งเป็นบุญตาวกลับมาบ้านไม่ถล่ม
แต่หนักอยู่งั้นอ่ะเอาพี่เอาหนังสือมา
ไอพี่กลับมาแล้ว
เออ
เนี่ยพี่ไปไหนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่มึงเหรอวะ แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่ผี
นี่ไม่ใช่พี่
บอส นี่แหละผี
เอาไปเลย
ไอพี่ขอ repair kit หน่อยดิ